มาพี่น้องมา มากินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง ใบตูมเมียด ใบผักไทรงามๆ ฟ้ากำลังฮ้องหึมๆๆ มาพี่น้อง มา มากินนำกันนะ เด้อพี่น้องเด้อ มาซด แซ่บ บรรยากาศหลังตกกล้า ตกกล้าผมพี่น้อง มาสิซดแบบเป็นน้ำฮ้อนๆ เย็นก่อนซ้ำ ใบตูมเขาจะว่ากินกับลาบพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้สุดยอดคือกัน ช่วงนี้หน้าแมงวันเนาะพี่น้อง แซ่บสุดๆ เนาะ หน่อไม้ไฟไหม้ ไม้จุดบรรเทาหน่อไม้ไฟไหม้ แกงใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ว่าสิแกงให้มีน้ำซด บ่มีน้ำซดซ้ำ ฝนกำลังขึ้นมาพี่น้อง แต่สิตกบ่ตกดอก ฟ้ากำลังฮ้องหึมๆ อยู่ กินเพื่อผู้อยู่กรุงเทพฯ ไทยเนาะ ใบตูมอ่อนไฟไหม้ เขาเจ้าว่าเป็นตูมอ่อนไฟไหม้กินกับลาบ แซ่บ กินกับหยังแซ่บหมดพี่น้อง มาตูมอ่อน บ่ต้องว่าหากินกับลาบ หมากพอใส่บ่มี กินใบมันแทนเอาก่อน ตามหมากมันเป็น ตกก็ตกกล้าฝน ถ่าฝนพี่น้อง ตกมาบ่แดงนี่ท่วมบ่จักละกะหลาย ฟ้ากำลังฮ้องหึมมาอยู่ มาเริ่มมาซดกัน ใส่ไข่มดแดงหลายผลเลย อืดหมดพี่น้อง มีแต่ไข่มดแดง เห็นมันแกงคือเป็นจะแซ่บนะ แล้วเฮ็ดทดลองนำเพิ่นเบิ่ง ก็แซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง กะปูดอง กะปูดองบ้านเฮา ช่วงนี้หน้าม่วงๆ พี่น้อง แมงวันหลาย ม้วนใบตุ้มใส่ สดพี่น้อง หลายคนมาเฮ็ดเป็นคลิปอีกแนวว่าซั่น เฮ็ดเป็นคลิปกินให้อีกแนวว่าซั่น ถ้าถูกใจก็กดใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ จะมีคลิปมาเริ่มเพิ่นนะ ก็เลยเฮ็ดได้พี่น้อง มา มาสด ใบผักไส้ปลูกใหม่ งามๆ แกงใส่เห็ดปวกพวกนี้เนาะ คือแซ่บ ฝนก็มาทั้งใต้พี่น้อง ฝนมาไม่ใต้ก็มาไม่ตก มันฮ้อนมา 5-6 มื้อแล้ว หากะปูดอง ให้กินให้แซ่บพี่น้อง ของบ้านเฮา หากินง่าย ใส่ไข่มดแดงเขามันดีครับ คลิปนี้ครับพี่น้องถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้เด้อพี่น้อง กดติดตามนำ ขอบคุณครับ